สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการ The Peak Review นะครับ วันนี้นะครับผมมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ ก็คือเพื่อนผมนั่นเองก็คือไตนะครับ ไตครับเป็น user นะครับ คนที่ใช้งานเจ้าตัวกล้อง Canon EOS 80D นะครับ มาระยะเวลาประมาณ สอง ปีเนาะเราจะมารีวิวสามใช่ไหมโอเค
สาม สามปี
เราจะมารีวิวเจ้าต้อง EOS แปด แปดสิบ ดี ตัวนี้กันนะครับ ว่าประทับใจอะไรบ้างนะครับ เกี่ยวกับกล้องตัวนี้เนาะเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ ก็คำคำถามแรกนะครับที่อยากจะถามก็คือ ทำไมถึงเลือกเจ้าตัว แปดสิบ ดี ตัวนี้มาใช้งานครับ
เอาจริงๆตอนแรกแบบจะเรียนวิชาถ่ายภาพ
อ่า
แล้วเนี้ยไม่มีความรู้เรื่องเรื่องกล้องเลยแล้วแบบแต่ไปเจอของกล้องของเพื่อน
ครับ
Canon นี่แหละแต่เป็นตัวที่ต่ำกว่านี้หน่อยก็คือแปด แปดร้อย ดี ก็ลองไปจับของเพื่อนดูก็เอ้ยมันมันมันก็โอเคนะแต่แบบความคิดเราก็แบบ
อ่า
แปดร้อย ดี ก็เฮ้ยเพื่อนมันมีแล้ว เราก็ใช้
แตกต่างหน่อย
อาจจะแตกต่างเรื่องเซ็นเซอร์เราไม่รู้หรอกว่ามันแตกต่างอะไรอ่ะแต่แบบเขาบอกว่า
อ่าครับ
แปดสิบ ดี ดีกว่าแล้วก็โอเค แปดสิบ ดี เรารู้แค่ว่าเออแม่งดีกว่าของเพื่อนเว้ย
ขึ้นมาระดับหนึ่ง จบ
แม่งดีกว่าของเพื่อนซื้อเลยก็เลยไปซื้อมาตอนแรกก็ซื้อตัว
อ่า ครับ
body ใช่ไหม
อย่างเดียว
มี body แล้วก็เลนส์ kit มาแค่นี้ตัวห้าสิบเนี่ยไปซื้อที่หลัง
ครับ อ่า แล้วราคา body กับเลนส์ kit ที่ซื้อมา นี่ประมาณเท่าไหร่จำได้ไหมครับ
จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่รวมๆทั้งหมดอะที่เสียไปก็คือแบบรวมห้าสิบรวมอะไรอย่างเงี้ยมันประมาณ
อ่า
สามหมื่น ไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน ประมาณนี้แหละ
โอเคอันนี้ก็คือมีแบตเสริมด้วยไหม
ไม่มีมีแบตก้อนเดียว
ก็คือตอนนี้ก็ยังมีก้อนเดียวอยู่
ใช่
โอเคครับแล้วด้านภาพนิ่งอะครับไฟล์ตัวนี้เป็นยังไงบ้างประทับใจไหม
ก็
แล้วโดยปกติอะครับใช้กับเลนส์อะไรเป็นหลัก
หลักๆอ่ะอันเนี้ยเลนส์ kit เนี่ยเป็นเลนส์เมียน้อยลูกเมียน้อยเพราะว่านอนอยู่บ้านนอนเฉยๆเพราะว่าไม่ไม่ค่อยได้ใช้
นอนอยู่บ้าน ครับ
ใช้เฉพาะงานที่แบบว่าที่เคยไปรับมาก็งานถ่ายรับปริญญาก็คือแบบถ่ายถ่ายรวมอะไรเงี้ยมันจะใช้แค่ตัวนี้เลย
เน้นถ่ายกว้างเฉย
ใช่เน้นถ่ายกว้าง ก็ไม่ได้กว้างขนาดนั้นแต่ก็ก็โอเคอยู่
ๆครับ
ส่วนส่วนหลักๆอ่ะจะใช้ห้าสิบ ห้าสิบมิล เอฟ หนึ่งจุดแปด เพราะว่าแบบ
ครับผม
รูปมันสวยแบบหลังละลายแบบละลายละลายถ่ายถ่ายอะไรก็สวยคือแบบอันนี้เลนส์ทำมาหากินเลย
ได้ได้ สวยมาก อ่าเดี๋ยว
แบบเลนส์
ฝากตัดต่อขึ้นภาพนะครับตึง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 
อืมเดี๋ยวจะขึ้นแบบผลงานให้ดูว่ามันจะมีแบบมีรูปที่เราไปถ่ายมา
ครับ
ว่าแบบ feel มันจะประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วเราก็ไปจัดแต่งอีกทีนึง
ครับผม
หลักๆก็จะเลนส์ตัวนี้แหละห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด
ได้ครับแล้วก็ด้านวิดีโอได้ใช้บ้างไหมครับ
ใช้นะใช้ทำโปรเจกต์ที่เด่นๆที่เด่นๆก็จะมีโปรเจกต์ล่าสุดที่เพิ่งทำไปก็คือโปรเจกต์ไอ้ M เอ็ม วี คือโปรเจกต์ส่งมันเป็นโปรเจกต์ midterm
ครับ
ต้องส่งอาจารย์อะไรเงี้ยเป็น เอ็ม วี แบบถ่ายมาแบบโอ้สวยดี
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นสั้นๆให้ชมแป๊บเดียว
อืมจะขึ้นจะขึ้นช็อตช็อตเป็นแบบที่สวยๆให้ดูสำหรับผมนะที่คิดว่าแบบมือใหม่หัดถ่ายอะชุดเนี้ยกำลังดีเลยแบบ
ใช่ อ่า
ห้าสิบ body
แปดสิบดี
แปด D แปดสิบ D อะไรเงี้ยแบบมือใหม่หัดถ่ายอะแบบดีเลยแต่แบบข้อเสียมันคือมันไม่ใช่กล้อง
ครับ
full frame เนาะมันก็แบบระยะมันจะคูณไปประมาณ
อ่า
หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก
หนึ่งจุดหก ประมาณ แปดสิบ มิล
เออมันก็จะได้ประมาณตีเลขกลมๆมันได้เท่าเลนส์แปดห้าประมาณนั้น
ใน full frame อ่า ต้องถอยประมาณจีเก้า
ต้องถอย โหไกลอยู่ <laughs> สมมุติเราจะเอาแบบ
ครับ
medium shot ใช่ไหม
ถอยประมาณ
โห
ห้าหก เมตร
เออไกลอยู่ไกลอยู่
ตะโกนคุยกับแบบกันเลยทีเดียว
อืมใช่
อ่า
แต่ถ้า close up ก็ไม่ยากเท่าไหร่อะไรก็โอเค
ก็ยังโอเค
อืม
แต่ในด้านวิดีโอได้ข่าวว่ากล้องตัวนี้ไม่มีการสั่น
อืม
อ่า เป็นประเด็นอะไรไหม เวลาใช้งาน
เราเราอยู่ที่ว่าแบบเราจะ create วิดีโออ่ะตัวนั้นออกมายังไงอย่างช็อตนี้เราจะใช้
ครับ
handheld นะมันไม่มีปัญหาแล้วเรื่อง
อ่า
handheld เพราะว่ายังไงมันก็สั่น
อ่า
เพราะว่ามันเป็น handheld แต่ถ้าแบบจะให้มันนิ่งๆจริงๆแบบมันจะมีช็อตหนึ่งใน เอ็ม วี ก็คือช็อตมอไซค์
ครับ
เดี๋ยว insert ไว้ให้เป็นช็อตมอไซค์ใช่ไหมอันนั้นน่ะเราใช้อุปกรณ์เสริมเป็นกันสั่นอีกทีหนึ่งก็
เป็นตัว gimbal
เนอใช่ใช่ก็ช่วยช่วยได้ดีเลยแต่แบบ
อ่า
handheld มันไม่มีปัญหา
โอเค
อย่างแล้วก็แบบบางช็อตเงี้ยต้องแบบยืนถ่ายนิ่งๆก็ไม่มีปัญหาอยู่
ก็ถือว่านิ่งนิ่งใช้ได้
มัน ใช่มันไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นมันอยู่ที่ตัวคนด้วยอะไรเงี้ยเรื่องว่าแบบมือนิ่งไม่นิ่ง
เขาก็เป็นชาตินิดหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้สามารถถ่ายเป็น Full เอช ดี ได้ หกสิบ เฟรม
อ่า
ก็ถือว่าสามารถทำ slow motion ได้นิดๆหน่อยๆนะครับ
อืม
ตอนนี้นะครับ อยากให้รีวิวเจ้าตัว Body EOS แปดสิบ ดี ให้หน่อยว่า อ่า จอหน้าจอเป็นไงบ้างนะครับ แล้วก็พอร์ตเป็นมีอะไรบ้างครับ
อืมหน้าจอนะหน้าจอจะหมุนหมุนได้
หมุนได้
สามร้อยหกสิบเออ
รอบทิศทางสามารถพลิกกลับมาเซลฟี่ได้
ใช่แต่ก็คงไม่มีใครแบบว่าใส่เลนส์ห้าสิบแล้วเซลฟี่นึกภาพออกปะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวดวงตา
เออแล้วก็แล้วก็จะมีพอร์ตแบบหูฟังหูฟังกับไมค์แล้วก็
ครับ อ่าครับ
เอช ดี เอ็มไอ
อ่า มินิ เอช ดี เอ็ม ไอ
อืมแล้วก็พอร์ต
มี อ่า มินิ ยู เอส บี นะครับ
อืมมี
แล้วก็ที่แรงชัตเตอร์
ยู เอสบี อ่าฮะแล้วก็ส่วน เอส ดี card เนี่ย
เป็นช่องเดียว
ช่องเดียวใช่
ครับ แล้วก็จริงๆตัว body ก็คือเหมือนกับกล้องรุ่นโปรโปของ Canon เลย
อืมประมาณนั้น
ที่จริงๆที่ผมชอบมากๆครับ คือสมมติเวลาเราเสียบไมโครโฟนนะครับ เราสามารถพลิกหน้าจอได้
อืม อ่าใช่
เราผิดทาง แต่รุ่นเก่าๆของ Canon น่ะจะทำไม่ได้
เพราะว่าอะไร
เพราะว่ามันจะติด
อ๋อมันติด
คือตัวไมโครโฟนอ่ะ มันจะอยู่ตรงนี้
อ๋อเออใช่มันมีมันไว้ข้างบนเนาะตอนหมุนมันก็เลยไม่ติดโอเค
ใช่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของในตระกูล แปดสิบ ดี
อ่า
แล้วก็ด้านบนนะครับ มีหน้าจอ Top แอล ซี ดี ไว้แสดงข้อมูลต่างๆ เช่น Speed Shutter รูรับแสง
อืม
แล้วก็ ไอ เอส โอ นะครับ ที่เราใช้รวมถึงพวก White Balance การตั้งค่าต่างๆด้วย
อ๋อเออใช่แล้วในกล้องก็มีแฟลชในตัวด้วยเนาะถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ อ่ะ
เอ๊มีแฟลชในตัวนะครับ เป็นกล้องระดับ semi pro นะครับที่ยังมีแฟลชในตัว
อืม ถามว่าได้ใช้ไหมได้ได้ใช้นะนิดหน่อย ตอนแบบถ่ายกลางคืนแบบเน้นแบบแสงแข็งๆอะไรเงี้ยเออพอได้
อ่า แต่ก็ต้องบอกว่า ด้วยความที่เป็นแฟลชหัวกล้องเนาะ
อืมมันไม่ได้
มันก็จะไม่ได้แรงมาก
เออ
ก็เจ้าตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ใช้เป็นเซ็นเซอร์แบบ เอ พี เอส ซี เนาะ ความละเอียด ยี่สิบสี่จุดสอง ล้านพิกเซลนะครับ พร้อม ระบบโฟกัสแบบ Cross Type นะครับ สี่สิบห้า จุดต้องบอกว่าแม่นยำมากๆ
ทำไมวะ
แล้วก็ ค่อนข้างจะครอบคลุมนะครับ เมื่อเทียบกับ DSLR รุ่นอื่นๆ แล้วก็สำหรับคนที่ต้องการเอาเจ้าตัว EOS 80D ตัวนี้ไปไลฟ์นะครับ ตัวนี้ไม่มี Clean เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เวลาใช้งาน ฉะนั้นต้องใช้แอปพลิเคชันนะครับ ตัว EOS Utility นะ ในการนำเข้าสัญญาณภาพนะครับ เพื่อนำไปไลฟ์ครับ หรือว่าใช้ผ่านโปรแกรม Ecamm Live ก็ได้นะครับ แล้วคิดว่าในกล้อง Canon EOS 80D ตัวนี้ครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในปีเนี้ยยังคิดว่าน่าใช้ไหม แม้ว่าตัว เก้าสิบ ดี จะออกมาแล้ว
น่าใช้ไหมเหรอสำหรับมือใหม่อ่ะ
ครับ
ผมว่ามันก็ยังโอเคอ่ะมันไม่แย่เลยอ่ะมันดีเลยแหละเพราะว่าก็ใช้มาแบบ
อ่า ครับ สามปีเนาะ
สามปีแล้วก็แบบได้มาหลายงานแหละทำมาหลายงานอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคนะ
ครับ
ผมไม่รู้หรอกว่าตัว เก้าสิบ ดี มันยังไงอ่ะแต่ แปดสิบ ดี มันก็แบบมันยังใช้ได้สำหรับ
ใช้ได้ดี
เริ่มต้น
ครับ
แบบลองจับ DSLR อะไรเงี้ย
อ่า
เออก็ลองดู ผมว่าน่าสนใจอยู่ยังน่าสนใจอยู่
นะครับผม แล้วคำถามสุดท้ายก็คือ สมมุติถ้ามีโอกาสได้เปลี่ยนกล้องนะครับ จะยังคงเลือก Canon อยู่ไหม แล้วมองรุ่นไหนไว้หรือเปล่า ถ้ามีโอกาสในการอัปเกรดรุ่นกล้อง
ตอนนี้มองไว้แยกเป็นสองสองทางเลยจะแยกไปแบบภาพนิ่งกับวิดีโอ
อ่าครับ อ่า
วิดีโออ่ะไม่ได้มอง Canon ละ มองไปทาง Sony มากกว่าเพราะ Sony วิดีโอมันมันค่อนข้างดีแต่ต้องอยู่นะอยู่ที่อนาคตว่าเราจะได้แบบใช้
ครับ
งานเกี่ยวกับวิดีโอแบบ มากแค่ไหนอะไรเงี้ยส่วนภาพนิ่งอ่ะเรามองแบบตัวสูงสูงเลย
ครับ อ่า
เรามอง Leica
อ่า
แต่เอาจริงแล้ว Canon DSLR ก็ยังน่าสนใจอยู่แต่
ครับ หรืออาจจะมองเป็น
ไล Leica ที่เรามองไว้อ่ะที่ผมมองไว้อ่ะคือไปถ่าย outdoor เว้ย
อ่าครับ
ถ่าย outdoor แบบแสงธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะถ่ายในสตูอ่ะยิงแฟลชแบบถ่ายจริงจังในสตู
สวย กล้อง DSLR mirrorless ก็ยังตอบโจทย์กว่า
อืมยังรู้สึกว่าเป็น Canon อยู่ยังยังหลงรัก Canon อยู่ในใน
ครับผม
สตูนะอืม
ก็ใครนะครับที่มีคำถามเกี่ยวกับเจ้าตัว Canon EOS 80D เนาะ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านใต้ได้เลยครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ผมด้วย วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ